สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับ มาดูอัปเดตตารางคะแนน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดวันนี้นะครับ วันนี้ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็ดูอันดับโลกด้วยนะครับ ปรากฏว่าของไทยเราเนี่ยนะครับ อันดับร่วง เพราะว่าเราแพ้ให้กับทางเยอรมัน สามต่อหนึ่ง เซต ในคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ส่วน การสรุปผลการแข่งขันทุกคู่วันนี้ เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ฟังนะครับ สำหรับคืนนี้นะครับ มีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพบกับสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืนนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาส่องสถิติด้วยนะครับ สำหรับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ VNL สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้นะครับมีตารางการแข่งขันทั้งหมด ห้า คู่นะครับ คู่แรกเป็นเยอรมันกับไทย แข่งขันเวลาตีสาม สามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ จบไปแล้ว แล้วก็บราซิลกับเกาหลีใต้ แข่งขันเวลา เจ็ดนาฬิกา ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บัลแกเรียกับแคนาดา แข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีก็จบไปแล้วนะครับ โปแลนด์กับตุรกีแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกายังไม่เริ่มนะครับ รอแข่งขัน แล้วก็โดมินิกัน กับอิตาลีแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคู่นี้ก็รอแข่งขันนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากจะชมการถ่ายทอดสดนะครับ ก็สามารถไปชมทางด้านออนไลน์ได้นะครับ อย่างเช่น บักกะบู ดอท ที วี นะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ เทโรเอเชีย ดอท คอม นะครับ สามารถชมออนไลน์ได้เลยนะครับ ผ่านเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูสรุปผลการแข่งขันกันในวันนี้ ผลการแข่งขันในวันนี้นะครับ คู่ของวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกหก คู่แรกนะครับ เป็นไทยกับเยอรมัน เยอรมันเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สำหรับคู่ของไทยนะครับ กับของทางเยอรมันเนี่ยนะครับ ถือได้ว่า เป็นคู่ที่สูสีในเซตที่สามกับเซตที่สี่นะครับ อันนี้ตามที่แอดมินได้ดูการถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับเซตแรกเนี่ยนะครับ ก็ถือได้ว่าสาวไทยยังเล่นไม่ค่อยเข้ากันดีเท่าไหร่ เซตที่สองมาเนี่ยสาวไทยค่อนข้างรวนนะครับ เพราะว่าเจอเกมเสิร์ฟหนักของทาง เยอรมันนะครับ อาจจะทำให้รวน แล้วก็เรื่องของการเปิดบอลแรกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ พอเซตที่สามมาเขาเริ่มแก้เกมได้นะครับ สาวไทยนะครับ แล้วก็พลิกเอามาชนะได้นะครับ แล้วก็เซตที่สี่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็สูสีกันมาก เพราะเยอรมันก็แก้เกมมาต่อนะครับ ทำให้คะแนนมันสูสีกันมาตลอดจนชนะกันไปแค่สองคะแนนก็คือชนะเยอรมันชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งถือได้ว่าเซตสาม เซตสี่เนี่ยสาวไทยเล่นได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเซตแรกกับเซตที่สองเนี่ยนะครับ เรื่องของการรับเกมเสิร์ฟการเปิดบอลแรกจะค่อนข้างที่จะมีปัญหา ที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอีกเด่นๆเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของระบบสัมพันธ์ของทีมเรื่องของการสื่อสารในทีมเนี่ยนะครับ แอดมินนะครับเท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับก็คืออย่างที่แอดมินเคยแจ้งนะ ก็คือเขามีการเล่นลีกต่างประเทศนะครับหลายๆคนเนี่ยแล้วก็มารวมกันแล้วก็เวลาการรวมกันแล้วก็เวลาการฝึกซ้อมอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ก็มีการซ้อมที่บราซิลนะครับ แล้วก็พยายามที่จะปรับเกมนะครับ เพื่อที่จะสู้กับเยอรมันทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเกมกีฬามีแพ้มีชนะนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยสู้ต่อไปนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นบราซิลกับเกาหลีใต้ คู่นี้บราซิลเอาชนะเกาหลีใต้ไปสามต่อศูนย์เซตครับด้วยสกอร์สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบหกและยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็คู่ที่สามนะครับที่แข่งกันไปล่าสุดเนี่ยนะครับ เป็นบัลแกเรียกับแคนาดา บัลแกเรียแพ้แคนาดาไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับด้วยสกอร์สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้าและสิบห้าต่อยี่สิบห้า นี่คือทั้งหมดนะครับสามคู่ของวันที่สิบห้ามิถุนายนที่แข่งกันไปเรียบร้อยแล้วเหลืออีกสองคู่นะครับที่จะทำการแข่งขัน ต่อไปนะครับก็คือโปแลนด์กับตุรกีแข่งขันเวลา สิบหกนาฬิกาแล้วก็โดมินิกันกับอิตาลีแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบห้านะครับเป็นคู่ของวันที่สิบห้านั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ติดตามชมได้ทางช่องทางออนไลน์ที่แอดมินแจ้งนะครับ สำหรับตารางคะแนนตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราร่วงมาหนึ่งอันดับนะครับเนื่องจากว่าเราแพ้ให้กับเยอรมันทำให้เยอรมันเนี่ยได้แต้มแล้วก็ ขึ้นไปนะครับและที่สำคัญในแคนาดาเนี่ยนะครับชนะ ทางด้านบัลแกเรีย แคนาดาก็เลยได้แต้มสามแต้มแล้วก็ขยับแซงขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับจีนรั้งอันดับที่หนึ่งนะครับมีอยู่สิบสี่แต้มนะครับแข่งห้าแมตช์ชนะทั้งห้าแมตช์นะครับไม่มีแพ้เลยนะครับแล้วก็อันดับที่สองเป็นโปแลนด์มีสิบสี่แต้มเช่นเดียวกันนะครับแข่งห้าแมตช์ก็ชนะห้าแมตช์ โปแลนด์กับจีนเนี่ยนะครับจะต่างกันที่เรื่องของการเสียเซตให้กับคู่ต่อสู้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อันดับที่สามเป็นสหรัฐอเมริกาตอนนี้มีอยู่สิบสองแต้มแข่งห้าแมตช์ชนะทั้งห้าแมตช์ อันดับที่สี่ตุรกีมีสิบสามแต้มแข่งห้าแมตช์ชนะสี่แมตช์แพ้หนึ่งแมตช์ อันดับที่ห้าบราซิลตอนนี้มีอยู่สิบสามแต้มแข่งห้าแมตช์ชนะสี่แมตช์แพ้หนึ่งแมตช์อันดับที่หกเยอรมนีมีสิบเอ็ดแต้มแข่งห้าแมตช์ชนะสี่แมตช์แพ้หนึ่งแมตช์อันดับที่เจ็ดญี่ปุ่นมีสิบแต้ม แข่งห้าแมตช์ชนะสามแมตช์แพ้สองแมตช์อันดับที่แปดแคนาดามีเก้าแต้มแข่งหกแมตช์ชนะสามแมตช์แพ้สามแมตช์อันดับที่เก้า ไทย มีเจ็ดแต้มแข่งห้าแมตช์ชนะสองแมตช์แพ้สามแมตช์อันดับที่สิบอิตาลีแข่งห้าแมตช์ชนะสองแมตช์แพ้สามแมตช์มีหกแต้มอันดับที่สิบเอ็ดโดมินิกันแข่งห้าแมตช์ ชนะสองแมตช์แพ้สามแมตช์มีสี่แต้มอันดับที่สิบสองบัลแกเรียแข่งหกแมตช์ชนะหนึ่งแมตช์แพ้ห้าแมตช์มีห้าแต้มอันดับที่สิบสามเซอร์เบียแข่งห้าแมตช์ชนะหนึ่งแมตช์แพ้สี่แมตช์มีสี่แต้มอันดับที่สิบสี่เนเธอร์แลนด์แข่งห้าแมตช์แพ้ทั้งห้าแมตช์มีหนึ่งแต้มอันดับที่สิบห้าโครเอเชียแข่งห้าแมตช์ก็แพ้ทั้งห้าแมตช์ไม่มีแต้มแล้วก็อันดับที่สิบหกเกาหลีใต้แข่งห้าแมตช์ก็แพ้ทั้งห้าแมตช์ไม่มีแต้มนี่คือตารางคะแนนล่าสุดของ Nation League สองพันยี่สิบสาม ที่เริ่มสัปดาห์ที่สองสนามที่สองนะครับ ต่อมาเป็นอันดับโลกนะครับอันดับโลกตอนนี้นะครับบราซิลขึ้นรั้งอันดับที่หนึ่งอันดับที่สองเป็น ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาอันดับที่สามเป็นจีนนะครับทีนี้นะครับของไทยเราเนี่ยตอนนี้นะครับ จากอันดับที่สิบสี่หล่นลงมาเป็นอันดับที่สิบห้านะครับเนื่องจากว่าแคนาดานะครับเก็บแต้มได้แล้วก็แคนาดาถูกขยับขึ้นไปตอนนี้เขาไปอยู่อันดับที่สิบสามนะครับอันนี้ก็เป็นอันดับโลกนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับคืนนี้มีนัดอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมไปให้กำลังใจสาวไทยกันนะครับคุณผู้ชมซึ่ง เวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาของวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ว่าเป็นคืนการแข่งขันของวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือคืนนี้นั่นเองนะครับช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมกด สามสิบห้านะครับดูได้เลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นการดูที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับหรือว่าจะดูที่เว็บไซต์ช่องเจ็ดก็มีนะครับแต่ปกติเนี่ยแอดมินก็ดูไลฟ์ของช่องเจ็ดนะครับแล้วก็จะมีสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับที่เขาทำการถ่ายทอดสดแล้วก็ทางสื่อออนไลน์หลักก็จะเป็นเว็บไซต์ของ บล็อกกะบู ดอท ที วี นะครับแล้วก็ เทโรเอเชีย ดอท คอม เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะรับชมการถ่ายทอดสดได้นะครับ มาส่องสถิตินะครับสถิติของสหรัฐอเมริกาที่เจอกับทีมสาวไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลในแมตช์ต่างๆที่ผ่านมาเอาย้อนหลังไปหกครั้งล่าสุดนะครับสถิติหกครั้งล่าสุดสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับ ผลดังนี้นะครับคุณผู้ชม ปี สองพันสิบห้า วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันสิบห้า นะครับไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา หนึ่งต่อสาม เซตนะครับ เป็นศึกเวิลด์กลางปีนะครับ ต่อมาครับปี สองพันสิบหก วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันสิบหก ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซตเป็นศึกวงกลางปีเหมือนกันนะครับ ต่อมาวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบแปด ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซตเป็นศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก ส พันสิบแปด แล้วก็วันที่สามตุลาคมปี สองพันสิบแปด ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา สองต่อสาม เซต เป็น ศึก World Championship นะครับ ชิงแชมป์โลกนะครับ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา ศูนย์ต่อสาม เซต นี่ก็เป็น วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกปี สองพันสิบเก้า นะครับ และนัดล่าสุดนะครับ เป็น วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ หรือว่า World Championship เนี่ยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา สองต่อสาม เซตนะครับ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบห้า ต่อสิบสาม อันนี้เป็นสถิติ ครั้งล่าสุดนะครับ ครั้งล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ดีนะครับ ไทยเกือบเอาชนะสหรัฐอเมริกาได้นะ เพราะว่าของเราเนี่ยชนะมาก่อน สอง เซตแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันคืนนี้แล้วแหละนะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูสถิติ หก แมตช์นี้นะครับ ก็คือไทยแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาทั้งหมด หก แมตช์เลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราแพ้ ศูนย์ต่อสาม เซตเลยนะครับ เราก็ยังมี สอง ครั้งที่แพ้ สองต่อสาม เซตนะครับ ถึง สอง ครั้งนะครับ แล้วก็มีแพ้ หนึ่งต่อสาม เซตด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ เรื่องของเกมกีฬานะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแพ้ชนะ แล้วก็เกิดขึ้นได้เสมอพลิกล็อกได้เสมอนะครับคุณผู้ชม แล้วเรามาติดตามชมกันต่อไปนะครับ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก แอดมินก็จะรวบรวมการสรุปสถิติ แล้วก็เรื่องของการสรุปผลนะครับ และอัปเดตตารางคะแนน อัปเดตอันดับโลก ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดสวัสดีครับ